สวัสดีนักเรียนชั้นม สามทับสอง ทุกคนนะคะ แล้วก็นักเรียนชั้นม สาม รวมไปถึงนักเรียนทุกคนที่จะเข้ามาดูเพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับตัวเองในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ เราจะมาเฉลยข้อที่หนึ่งกันนะคะ จากที่พวกเราได้สอบไปนะคะ ครูให้พวกเราแสดงวิธีการหาคำตอบของอสมการนะคะ พร้อมกับเขียนกราฟคำตอบนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ สี่ เอ็กซ์ อ่า สี่ ดับเบิลยู นะคะ ขออภัย สี่ ดับเบิลยู ลบสาม มากกว่าหรือเท่ากับลบยี่สิบเจ็ด นะคะ วิธีทำนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรย้ายอะไรก่อนคะ นี่ ลบสามจากบวก จากลบมาเป็นบวก ใช่ไหมคะ ลบยี่สิบเจ็ด ทุกอย่างคงตัวนะคะ คงที่ไม่ย้ายไปไหน จากลบมาเป็นบวกนะคะ นักเรียนก็กระทำกันให้เรียบร้อย ติดหนี้อยู่ยี่สิบเจ็ด มีเงินไปใช้สามบาทหักล้างไปแต่นี่ยังเหลืออยู่ยี่สิบสี่บาท ใช่ไหมคะ หา W ค่ะ สี่ ค่ะ จากคูณอยู่กับ W จะย้ายมาหาร แล้วพิจารณาก่อนจะเกิดการกลับเครื่องหมายไหมนะคะ อ่า ไม่กลับเพราะอะไร เพราะว่า สี่ ไม่ติดลบ คือตัวที่คูณอยู่กับตัวแปรก่อนจะย้ายมาหารเพื่อหาคำตอบนี้ไม่ติดลบนะคะ เราก็ดำเนินการปกติค่ะ หารด้วยสี่ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ หกติดลบไหม ติดลบค่ะ ลบหารบวกได้ลบนะคะ มากกว่าเท่ากับสี่ เพราะนั้นเขียนกราฟคำตอบให้ครูด้วยนะคะ เรียนใช้ไม้บรรทัดขีดให้ตรงๆนะคะ อ่า ครูเขียนศูนย์เป็นตัวแบ่งนะคะ เต็มศูนย์แบ่งระหว่างเต็มบวกกับเต็มลบนะคะ สี่อยู่ฝั่งบวกนะคะ จุดโปร่งหรือทึบคะ มีเท่ากับคือรวมสี่ด้วยนะคะ คือตั้งแต่สี่เป็นต้นไปจนไปถึง infinity เลย นี่คือเซตคำตอบทั้งหมดของอสมการนี้ที่เลือกไปแทนแล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริง ดังนั้นตอบค่ะ คำตอบของอสมการนี้คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่ยังไงคะ ที่มากกว่าหรือเท่ากับสี่ใช่ไหมคะ มากกว่าหรือเท่ากับสี่นะคะ เขียนตัวเลขเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ เอาง่ายๆก็คือถ้าดูจากเส้นจำนวนคือตั้งแต่สี่เป็นต้นไปจนถึง infinity นั่นเอง ถูกไหมคะ ที่นักเรียนหยิบตัวไหนมาแทนก็ได้ค่ะ ในเซตนี้ทั้งหมดเลย จะทำให้อสมการนี้เป็นจริง ซึ่งเป็นคำตอบของอสมการ ซึ่งก็คือเป็นค่าของ W นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง สี่ คูณในวงเล็บ สี่ ลบ k น้อยกว่าหรือเท่ากับแปดนะคะ วิธีทำถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนต้องแจกแจงเข้าไป หรือภาษาง่ายๆที่เราพูดกันคือแตกวงเล็บนะคะ เอาวงเล็บออกไป เอาสี่เข้าไปคูณสี่ได้ สิบหก สี่คูณลบ k ได้ลบ สี่ เค เครื่องหมายสำคัญนะคะ ย้ายอะไรก่อนคะ ย้ายตัวเลขก่อนใช่ไหมนี่ตัวเลขที่ตัวเดียวโดดๆไม่อยู่กับตัวแปรนะคะสิบหกเป็นบวกย้ายมาเป็นลบฝั่งนี้ก็เหลือเท่าเดิมลบ สี่เค นะคะแปดก็ยังอยู่ย้ายตัวนี้มาเป็นลบสิบหกมีเงินอยู่แปดบาทแต่ใช้ไปสิบหกบาทติดหนี้ไหมคะติดหนี้ใช้เกินตัวนะคะติดหนี้แปดบาทหักล้างไปกับที่มีนะคะใช้เกิน ลบ สี่เค ทีนี้ค่ะ ก่อนที่จะย้ายตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปร ไปหาอีกฝั่งเพื่อหาคำตอบของตัวแปร มีให้พิจารณาคือถ้ามันเป็นบวกไม่มีปัญหาค่ะเหมือนข้อแรกที่เราไม่กลับเครื่องหมาย แต่ถ้าเป็นลบเมื่อไหร่นี่ เราย้ายมาหารปกติแต่นะคะเครื่องหมายจะเกิดการนี่กลับเครื่องหมายค่ะดังนั้น k มากกว่าลบแปดส่วนลบสี่ลบหารลบได้บวกนะคะสี่ สองเป็นแปดดังนั้น k มากกว่าเท่ากับสอง คำตอบของข้อนี้ค่ะคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่เป็นยังไงคะ มากกว่าหรือ เท่ากับสอง คือตั้งแต่สองขึ้นไปถึง infinity นั่นเองนะคะโอ้อย่าลืมเขียนเส้นจำนวนนะคะขออภัย อ่ะศูนย์เป็นตัวแบ่งเหมือนเดิมนะคะแบ่งระหว่างเต็มบวกกับเต็มลบอ่ะสองอยู่ฝั่งบวก โปร่งหรือทึบคะ ทึบมีเครื่องหมายเท่ากับคือรวมสองด้วยนะคะไปจนถึง infinity สีม่วงทั้งหมดเนี่ย หยิบตัวเลขไหนมาก็ตามนะคะอยู่ในเซตสีม่วงตั้งแต่สองขึ้นไปจนถึง infinity มาแทนใน อสมการนี้จะทำให้อสมการนี้เป็นจริงทั้งหมดนี่คือเซตคำตอบนะคะนี่เซตคำตอบ นะคะมาแทนใน k ทำให้อสมการนี้เป็นจริงทั้งหมด ต่อมาข้อ หนึ่งจุดสาม เป็นการแก้แบบ เครื่องหมายไม่เท่ากับ อันนี้ก็ง่ายๆถ้าเรารู้หลักการใช่ไหมคะ คือต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการให้เป็นสมการก่อนก็คือแปลงให้เป็นเท่ากับ วิธีทำ เราต้องการหานะคะ ตัวไหนก็ได้ที่มาแทนเป็น p เนี่ยแล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริงมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อตัวเลขสองฝั่งต้องไม่เท่ากัน แต่วิธีการเราคือเราจะไปค้นหาเพียงตัวเดียวที่ทำให้เท่า แล้วเราจะเอาตัวนั้นทิ้งใช่ไหมคะไปค้นหาว่าตัวไหนที่มันทำให้เท่าแล้วเราจะไม่เอาแล้วที่เหลือเป็นคำตอบได้หมดเลยนะคะเราจึงแก้แบบ สมการ นะคะแปลงเป็นเครื่องหมายเท่ากับเพื่อจะค้นหาตัวที่ทำให้เท่าซึ่งเราไม่ต้องการมันจะทำให้อสมการเราไม่เป็นจริงเพราะมันจะเท่า นะคะโอเคย้ายอะไรก่อนคะ นี่ย้ายตัวเลขโดดๆก่อนที่อยู่แต่ตัวเองจากลบมาเป็น มาเป็นบวกเป็น สิบแปด บวก สิบสอง นะคะ ได้เท่าไหร่คะ สามสิบห้า ส่วน สาม พี อ้าว เหลือ ห้า พี ครูย้าย สาม มาก่อน สาม จากหารมาเป็น คูณนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้าสิบ นะคะ p ห้า จาก คูณมาเป็น หาร ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า แปด สี่สิบ p เท่ากับอะไรคะ p เท่ากับ สิบแปด แต่ ตัวนี้แหละที่เราต้องการค้นหา แต่เราตอบไหมคะ ไม่ เพราะเราไม่ได้แก้สมการ เรากำลังแก้อสมการ เราต้องการ p จะเป็นตัวไหนได้บ้างที่แทนแล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริง เป็นจริงก็คือต้องทำให้สองฝั่งมันไม่เท่ากัน แต่เราแก้โดยแบบสมการคือทำให้ทั้งสองฝั่งเท่ากัน เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะ เป็นตัวที่ไม่ใช่คำตอบ เพราะจะทำให้เท่าและอสมการไม่เป็นจริงนะคะ เราค้นหาตัวที่ทำให้เท่า นะคะ เพื่อ ได้คำตอบของอสมการข้อนี้นะคะ อ่ะ ศูนย์แบ่งบวกแบ่งลบนะคะ สิบแปด อ่ะ คร่าวๆอยู่ฝั่งบวกเนาะ อ่ะ สิบแปด ต้องโปร่งค่ะ เพราะไม่เอา เพราะถ้าเอาจะทำให้เท่า อ่ะ สมการจะไม่เป็นจริง แต่เราค้นหาตัวที่ทำให้เท่า แล้วเอาทิ้งไป ที่เหลือเป็นคำตอบหมดเลยค่ะ นี่ นี่ คำตอบหมดเลยค่ะ ถึงลบ infinity นะคะ ฝั่งนี้ก็ถึง infinity นะคะ จำนวนทุกจำนวนได้หมดเลยนะคะ จำนวนจริงทุกจำนวนได้หมดเลย ที่มาแทน ใน p แล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริง คือทำให้สองฝั่งไม่เท่ากัน ยกเว้น สิบแปด ดังนั้น สิบแปด จึงไม่ใช่คำตอบของอสมการนี้ ดังนั้นคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นอะไรคะ ยกเว้น สิบแปด ต่อมานะคะ ข้อนี้ค่ะ เป็นร้านขายสมุดนะคะ เขาไปซื้อสมุดมาเพื่อจำหน่ายมาวางขายจำนวนหนึ่ง แล้วก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ปรากฏว่าขายไปได้ สามส่วนห้า ของที่ซื้อมาหรือของที่มี หลังจากนั้นร้านค้าจึงไปซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง เล่ม นะคะ พบว่าในร้านค้ามีสมุดอยู่อย่างน้อย สามร้อย เล่ม จงแสดงวิธีการหาว่าเดิมร้านค้าซื้อสมุดมาอย่างน้อยกี่เล่ม นะคะ แล้วก็ครูอยากให้พวกเราเขียนเป็นสเต็ปสี่ขั้นตอนที่เราเคยพูดกันในคลิปก่อนหน้าในการทำโจทย์ปัญหาสมการเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ นักเรียนจะได้ จำกระบวนการแล้วก็ทำเป็นกระบวนการได้นะคะ วิธีทำค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดสิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่เราไม่รู้เป็นตัวแปร เนี่ยค่ะ ซื้อมาจำนวนหนึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เนี่ย และสุดท้ายก็มาถามว่าเดิมซื้อสมุดมาอย่างน้อยเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่นั่นเอง เพราะนั้นกำหนดสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ กำหนดให้ ร้านค้า นะคะ เดิมแล้วกันเนาะเดิมเดิมเดิม เดิม เริ่มแรกนั่นเองร้านค้า ซื้อ สมุด มา x เล่ม ขั้นตอนที่สองคือนักเรียนกลับไปอ่านโจทย์อีกรอบขั้นตอนที่สองกับสามเนี่ยคือกลับไปอ่านโจทย์อ่านโจทย์แล้วขั้นตอนที่สามกลับมาเขียนเงื่อนไขให้เป็นอสมการให้ได้ขั้นตอนที่สี่คือแก้อสมการแล้วก็ตอบตามสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เรามาไล่อ่านใหม่ค่ะซื้อมา x นี่ซื้อมา x ตั้งไว้ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ขายขายออกไปจากที่มีคืออะไรคะเครื่องหมายลบนะคะนี่ของที่มีของที่มีคือของอะไรของ x ซื้อมา x ไงซื้อมา x เล่มไง นะซื้อมา x เล่มขายออกไปสามส่วนห้าของที่มีใช่ไหมคะสามส่วนห้า x ไปซื้อมาเพิ่มนี่เพิ่มเพิ่มเอามาทำอะไร บวก แล้วเพราะว่าร้านค้ามีสมุดอย่างน้อยอยู่อย่างน้อยคำว่าอย่างน้อยคือเครื่องหมายอะไรมากกว่าหรือเท่ากับสามร้อย นะคะแล้วก็ถามว่าเดิมร้านค้าซื้อสมุดมาอย่างน้อยเท่าไหร่นี่ไงเรากำหนดไว้แล้ว ก็คือหาค่า x x คือ เรากำหนดว่าร้านค้า ซื้อมาตั้งแต่แรกอะซื้อมากี่เล่ม นะคะอ่ะทีนี้มาดูย้ายอะไรก่อน เวลาเราย้ายคือย้ายตัวเลขโดดๆที่ไม่มีตัวแปรไปก่อนค่ะไปกระทำกันนี่ จากบวกมาเป็น ลบค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ไม่เขียนสัมประสิทธิ์ข้างหน้าสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งค่ะแล้วเราอยากกระทำการมันมี x เป็นตัวคูณอยู่เหมือนกัน เราอยากเอาสัมประสิทธิ์กระทำการเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันใช่ไหมการลบเศษส่วน นะคะนี่ต้องทำให้ส่วนเป็นห้าต้องคูณอะไรคะห้าส่วนห้าฝั่งนี้ก็จะเป็นห้าส่วนห้า x เพราะห้าส่วนห้าคือหนึ่งค่ะตัวเดียวกันหารตัวเดียวกันลบสามส่วนห้า x ฝั่งนี้ค่ะสามร้อยลบหนึ่งสามสอง ลบให้ครูหน่อยค่ะได้เท่าไหร่คะ สามร้อยลบหนึ่งสามสองได้ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะฝั่งนี้ลบกันค่ะบนลบบนล่างลบล่างนี่อ้าวไม่ใช่ค่ะขออภัยบนลบบนนะคะรวบตัวล่างนะคะ นี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้สองส่วนห้า x ใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยย้ายไปทีละตัวให้เหลือ x ตัวเดียวสองส่วนห้า x มากกว่าเท่ากับ หนึ่งหกแปด สอง x มากกว่าอะไรคะหนึ่งหกแปดคูณห้า x เดียว ได้เท่าไหร่คะไม่มีการกลับเครื่องหมายเนาะ เพราะอะไรตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปรมันไม่ติดลบ จากคูณมาเป็นหารครูยังไม่คูณเพราะตัวเลขมันเยอะนะหรือเราจะคูณไปก่อนก็ได้เพราะอะไรเพราะครูรู้ว่าสองจะมาตัดทอนกับหนึ่งหกแปดได้เพราะมันเป็นจำนวนคู่เหมือนกันหรือจะคูณก่อนก็ได้แล้วก็มาหารกับสองคำตอบก็เหมือนเดิม สอง หนึ่ง สอง แปด สองอะไรคะ สอง หนึ่ง สอง แปด สอง สี่ สิเนาะเนาะ แล้วก็ได้เป็น แปดสิบสี่ คูณกับ ห้า ดังนั้น x มากกว่าอะไรคะ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง แปด ห้า สี่สิบ นี่ สี่ร้อยยี่สิบ ถ้านักเรียนมาว่าเป็นเส้นจำนวนนะคะ ศูนย์อยู่ฝั่งนี้ บวกอยู่ฝั่งนี้ ลบอยู่ฝั่งนี้ สี่ร้อยยี่สิบ อยู่ฝั่งบวกแล้วกันคร่าวๆ โปร่งหรือทึบคะ ทึบรวม สี่ร้อยยี่สิบ ไปทางไหนคะ ทางบวกนี่ มาจนถึง infinity นี่คือเซตคำตอบทั้งหมด ของอสมการนี้คือค่า x นั่นเอง นี่คือค่า x นะคะ ที่มาแทนแล้วทำให้อสมการ เป็นไปตามโจทย์ เป็นไปตามเงื่อนไขที่ถูกต้อง นะคะ เป็นจริง ทีนี้ครูถาม x เราแทนเป็นอะไรคะ เป็นเล่ม เป็นจำนวน ใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นเล่ม เพราะนั้น กลับไปดูที่คำถามของครูนะคะว่าเดิมร้านค้าซื้อสมุดมาอย่างน้อยกี่เล่ม อย่างน้อยกี่เล่มคะ สี่ร้อยยี่สิบ เล่มค่ะ